สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมานำเสนอสายพานนะครับ ของ Mio Fino นะครับ ที่หลายคนก็ตามหากันบางร้านก็ไม่มีนะฮะ สายพานนี้ก็คือนะครับ สายพาน 5TL ครับผม ความพิเศษของสายพานตัวนี้นะครับ ก็คือความหนาของสายพานนะครับ จะหนากว่าสายพานรหัส 5VV อยู่ประมาณ 1.5 มิลนะครับ แล้วก็ความยาวจะยาวกว่าสายพาน 5VV นิดหน่อยนะครับ ทำให้สามารถสร้างรอบปลายได้สูงกว่า 5VV นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมไปหาที่ศูนย์นะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าสายพานรหัสนี้นะครับ ต้องนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียเท่านั้นนะครับ ทำให้ที่ศูนย์นะครับ ไม่มีสายพานรหัสนี้นะครับ ขาย สายพานนะครับ ราคานะครับ เส้นละ 550 บาทนะครับผม ค่าจัดส่งนะครับ 50 บาทครับผม ส่งเป็น EMS ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม 090-0417151 ครับผม